เจออะไรคะ
เจอนักร้องอยู่แต่บ้านเรียบร้อยจะไหม
ค่ะ
โอกาสที่ทำใจ
อ่า
ผมไปอยู่กรุงเทพก็เจอจีรพจน์ปัตตลุงครับ
อ๋อจีละพอ
กด
อ่ะครับ
ปัจจลูก
ถึงผมเป็นคนที่โกงที่การถึงมันมันสู้เขาไม่ได้
อันเนี้ย ตามเลยไปใจอยู่กี่วงกี่วงกี่
นะ ยุด
อยู่ไรวงมา
คือคือตอนนั้นผมอยู่พ้นเลยไปทำเลือดเดี๋ยวเป็นตองตึงนกตาผูตาแดงน้ำแดงตายนกตาผูตาแดงน้ำแดงตายอันอันอันอาจารย์บอกผม
อ่า น้ำเด็ก น้ำเด็ก อ่า อ่า
ซึ่งตัวนี้
ไอ้ลองแต่เพลงนี้
ทำเนินนั้นอาจารย์ผม
อ่า อ่า
โลกที่ธรรมราชกับอาจารย์ผม
เร็ว
อันตั้งทองกับอาจารย์ผม
อ่า
อันอยู่ ซอยบุพาตะวันมึงอยู่
อ่าเดี๋ยวถึงบอกไปเคยเร็ว
ซอยบุพาตะวันผมอยู่ผมอยู่ วัดที่นี่ถึงมาตรงกับไป ไปอันนี้กับไป
อ๋อ
อืม ไม่แต่เดี๋ยวลาวอะสนามหลวง
ฮะ
สนามหลวง
อ๋อ
แต่ตอนแต่ตอนแต่ว่า พระเจ้าแผ่นดินแกมาทำตะบาตังปีไม้
อ่า
น้องมุมคนเต็มห้องเลย
อื
ต้องยิบต้องโยแต่ว่านั่นถ้าแกอย่าอย่าเอามา
ม
ผมเป็นหลงยิ่งอยู่ตอนนี้ ยิ่งสองคน ซึ่งชายสองคน
อ่า
อ่าแต่ผมได้ลูกกลับมาบ้าน
เออจริงไหม
อ่าจริงเลยไม่จริงเลยนถึงตอนแต่ผมมาแต่งงานนั้นนะผมเห็นนางแรกนาง
เจ้าตา
เชี่ยทานเชี่ยทานอยู่
พี่น้อย
ผมเชี่ยทานมาทางนี้มามาแต่งงานมาบ่อนเศร้าหอกัน
อ่า
มาแต่งงานพวกไม้อะไร
อ่า
ไม่ลืมเลยนะ
หวาน ผม
อ๋อว่าที่กลับมายางกิโลอ่ะไปถึงนู่นแล้วกลับมาเสยกลับมาทำไม
อ่ะ
ทำไม